แจ้งก่อนนะครับว่าไม่ได้เข้ามามอบตัวนะฮะ
ครับครับ
นะครับเพราะว่าเหมือนมากนะแล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเมีย ไปรับงานแล้วเราไป
เออ
โดนตัวไหนมาแล้วก็พูดได้ขนาดนั้นเหมือนมากตัวเองดูยังเฮ้ยแวบแรกตกใจ
ครับ
เฮ้ยเราทำไมปากเราพูดเองนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่พอดีเราดูรายการ
อืม
Workpoint มาเนาะเขามีรายการแบบนี้อยู่แล้วเราก็เอ๊ะมันต้องเป็น
ครับ
AI แน่เลยแต่มันเป็น AI ที่ ผมว่ามืออาชีพมากๆนะ
ครับ
มันทำเนียนจนแบบ ขนาดเอาวินวิลเลียมมา
ค่ะ
เรื่องบอกว่าวินวิลเลียมเป็นคนชักชวนพี่เปิ้ล
อืม
ให้มาเล่นการพนันนี้จนเปิ้ลก็ติดใจแล้วก็มาเล่นด้วยจึงอยากชักชวนทุกคนให้มาเล่นการพนันในนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งมันเป็นพี่เปิ้ลพูดเองทั้งนั้นเลย พี่เปิ้ลก็แบบเอ้กูฝันไปเปล่าวะอะไรเงี้ยทำไมสมัยนี้เทคโนโลยี มันได้ขนาดนี้
ไปไกลขนาดนั้น
แล้วเราก็เชื่อว่าด้วย สื่อของเราที่ออกไปเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือ AI
ครับ
แต่บังเอิญ AI เนี่ยมันมีทั้ง AI และ I ไม่ I ที่มันทำจริงๆด้วยอย่างที่ท่านบอกอะนะมันมีคนทำจริงๆด้วยอะที่รับโปรโมทเว็บอย่างเงี้ยเราก็โอ้มันรับโปรโมทเว็บอย่างงี้เหรอแล้วมันเล่นเองด้วยหรือเปล่าแล้ว คนมันจะเชื่อจริงเหรอวะแล้วมันจะเข้าไปเล่นจริงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เล่นการพนันพวกนี้ไม่เป็นด้วย เล่นไม่เป็นเราก็เลย แล้วมันต้องเข้าไปยังไงวะมันต้องเล่นยังไงวะทำไมมันถึงกล้าทำขนาดนี้อย่างที่ท่านบอกว่าโทษก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นพอพี่เปิ้ลเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย วินวิลเลียมเองก็เดือดร้อนนะเนี่ย
ครับ
โชคดีเขาอยู่ต่างประเทศไม่งั้นเขาต้องมาด้วยกันละ
อ๋อ
ทีนี้พี่เปิ้ลก็บอกว่าเฮ้ยบอกแม่จูนว่าหรือเราจะอยู่เฉยๆดีวะเพราะเราก็คงไม่เดือดร้อน
อืม
เพราะมันเห็นอยู่ว่ามัน AI จูนบอกพี่เปิ้ลไปมอบตัวเถอะ
<laughs> ไปแจ้ง
นะ
ไม่ไป
ความ
ไปแจ้ง
แจ้ง
ไปแจ้งความ
ออกไปแจ้งความไปแจ้งความเพราะว่าพี่เปิ้ลว่าถ้าพี่เปิ้ลอยู่เฉยอย่างที่บอกนะฮะมันก็คงทำอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้เสียหายผู้ที่หลงกล
ค่ะ
เข้าไปเล่นถึงแม้จะ ชอบเล่นอยู่แล้วแต่โอ๊ยไอ้นี่โปรโมทเจ๋งเว้ยกูเข้าไปเล่นดีกว่ามันน่าเชื่อถือ
อืม
อย่างเงี้ยพวกนักพนันเขาก็คงชอบมันนะแต่อย่างของเราเนี่ยมัน
ครับ
ผมว่ามันเสียหายนะ ใช่ไหมฮะแล้วพวกนี้มันก็คล้ายๆสแกมเมอร์หรือเปล่าใช่ป่ะเป็นพวกที่พวกเราก็พยายามปราบปรามกันอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นฝากผู้ใหญ่ด้วยก็แล้วกันเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะที่เขามีความรับผิดชอบเนี่ยตอนนี้เขาก็เหนื่อยกันมากเขาลุยกันแล้วแต่ละคนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะบอกก่อนนะของเรานี่เก่งตำรวจไซเบอร์นี่เก่งพอๆกับทหารไทยนะฮะถึงเวลารบเดี๋ยวเขาจับได้หมดเหมือนกันแต่ไอ้พวกนี้มันก็เหนือขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะ
เออ